Yeah, I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You I ain't seen the rest. I just wanna me. be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh, I know. ครับวันนี้ก็อยู่กับามีเรซีนวันนี้เราก็มีพัสดุมาส่งนะครับเป็นเบาะแดงเออมาดูนี่นะครับนี่ดูเอานี่สวยๆเลยนะครับนี่นะสีแดงนะครับผมส่งแม่แก่หุ่มให้นะครับมานั่งนะนั่งแก่นี่แหละแกะยากสุดนะครับ กเกอรอนะทุกคนกคนี่เตียวจัดเนี่ย,ย,ยไ,ได้เลยก็ดูบะเบอรบอแดงครับก็ไดเลยงไงบางเลยนี่ยครับยอมมาใส่ให้ดู นี่นะครับวิธีเปลี่ยนเบาะง่ายนะครับนี่แค่นี้แหละรับ2องตัวนะทุกคนทำนง่ายนะครับนัดแค่2องตัวเบอร์สิบไดนเลยนาสติ๊กเกอร์เยอะจัดเลยนี่เอานะทุกคนคนดเยอะเลย มีนะทุกคนมาดูบาะของเราที่ใส่ไดง่ายๆครับเป็นเรื่องน็อตอย่าทำหายนะหายนี่เป็นเรื่องเลยอันนี้เป็นโครงเบาะของผมนะทุกคนสูงยอดมากเลยใครสนใจเบาะนะครับเบาะเชงนะครับทรงเดิมทรงบาดบาะสนามนะครับลองทักเข้าไปสอบถามได้นะครับที่เพียเบาะร้านเบาะเพอรนโครานนะครับประมาณนี้ ออกมาสวยเลยว่รลืมนะครับร้านบอกรูปหลักเอาไปจึงมือแน่นมากนี้โหมานี่เดี๋ยวผมให้ดูทรงบอกออปเยสโคตรเท่เลยนะครับท<ม>ุกคนโคตรเฟีย้ยวอ,อือนะครับ นะโค랏นะทุกคนเบะแดงสีอื่นๆก็มีนะครับสีดำนี่เป็นหลังบ้านนะคทุกคนนี่นะเรวลองเอาออกไปให้ดูนะครับเอาออกแดดน,ะนี่นะครับทุกคนคดเอาวอ,อ,อ,นะอย่าลืมนะครับ I'm Yeah I don't believe in destiny I just do what's best for me Don't listen to my enemies They're just full of jealousy the, This legacy You gon' see what's left of me You gon' see success in me Ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until they say i'm way too obsessed and i've got nothing